ยี่สิบบาทเป็นใคร
อีโฟกตลกเลยอ่ะ
ไม่ยาก
นี่
เลิกไปหัวเป็นเก้
ยา
อ๋อเหรอ
ขอยี่สิบกับยาพารา
เบี้ย
ได้ยี่สิบอีกนะ
เออ
มันจะเลิกชอบเกย์
เลิกชอบเกย์เลิกชอบเกย์เลิกชอบเกย์
เออถ้าได้ยี่สิบจะเลิกชอบเกย์
ไปสองร้อย
เฮ้ย
ค่าพัดลมจริง
ร้อยยี่สิบ
ให้ร้อยยี่สิบเพราะว่าร้อนเงิน
แย่
เดี๋ยว
ฉันเอาพัดลมมา
ฟ้าชัวร์ฟ้าปลากระป๋อง
น้ำเพชรน้ำเพชรน้ำเพชร
โฟกะลอนโฟกะลอน
ขอยี่สิบกับยาพารา
เบี้ย แนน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 
แม็กเอแคร์
เอมิกไม่ได้เอมิก
มิสา
อีห้าร้อยนะเยอะนะ
น้ำเพชร
ห้าร้อยกูก็ได้หวะ
กูแน่เลยว่ะ
กูไม่ได้แน่กูเหรอ กูเหรอ ที่บ้านก็มีตั้งเยอะแล้วว่ะ ที่บ้านก็มีตั้งเยอะ
เอแคร์
จะได้เลิกกันเลย
เอาว้าวไฮนะว้าวไฮ
พี่แม็กพี่แม็ก
เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
มิก เย้
ดีใจสโล
ได้เยอะ
เที่ยวอะไรที่โต๊ะ
ที่นี่ตลก
โฟ
พี่โต
กายกายฟอกกูว่าแล้ว
คนที่ได้ยี่สิบได้แก่
โฟก
อีดอกนะมึงเหมือนโยชิก็เป็นบุญแล้วเอาอะไรต้อง
อันนี้คือดวงสุ่มดวงใครดวงมันนะ
จริงเหรอไวจัง
คุณระบายใหม่มาก
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟสิบยี่สิบ
แม็กมิกซี่
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาไปบ้านนี้มันรวย
อีควาย
ตู
ตูน
น เมย์
เออเอาไปหน่อย
ได้เหรอ
จริงเหรอ เมย่าหรือมิก
พี่ยา
อ๋อเหรอ
อะไรนะ
ไหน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  ว้าย
โลกอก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 หนึ่งพัน
นี่สามอันนี้
ว้ายโลกอกโลกอก
ฟุก
อ่ะ
อุ้ย
ไอ้ฟุกโลกอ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 กและไอ้บล็อกกับพี่ไก่อีกแล้ว
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
พี่สกาย
โลกอกโลกอก
อ่ะ
ถ้ารอบนี้ได้ยี่สิบอีกนะ
เออ
หนูจะเลิกชอบเกย์
ไม่จริง
ไม่จริงก่อนเลยจะเรื่อง
ก็เปิดอันหมื่น
พี่เอาดีดีพี่เอาดีดี
ไม่รู้ว่าใครได้ จีนตะลึงเลยอ่ะ
เมย่าเหรอ
พี่กายเหรอ
พี่กาย
ยี่สิบบาทเป็นใคร
อีโฟกตลกเลยอ่ะ
เมย์
เลิกไปหัวเป็นเกย์เลิกไปหัวเป็นเกย์เลิกไปหัวเป็นเกย์
ทุกคนทุกคนทุกคนช่วยกันพูดว่า
เลิกชอบเกย์เลิกชอบเกย์เลิกชอบเกย์